เจริญธรรมค่ะ พบกับรายการเติมฝันวันศุกร์ค่ะ มีเฉพาะวันศุกร์ค่ะ สาธุ
กับนมัสการท่านสมณะ ท่านสิกมาศเจริญธรรมปะกักปะปะ เจริญธรรมท่านผู้อายุยาวเจริญธรรมชาวชุมชนเจริญธรรมครุ ทุกท่านครับ ครับก็ พี่ก็จบจากวราชไปเมื่อปี 53 ก็ไปเข้าเรียนที่โรงเรียนพระราบทเป็นคนเรียนไม่เก่งนะครับ ก็ไปเข้าเรียนโรงเรียนที่พระราบท1 ปีพอจบที่พระราบทก็เข้าทำงานที่อู่เรือนะครับที่พระราม2นะครับเข้าทำงานที่อู่เรือที่พระราม2ก็ทำได้ปีหนึ่งก็อยู่ที่นั่นก็สนุกนะครับ เป็นช่างซ่อมเรือนะครับ บางวันเราก็จะนั่งเรือเล็กไปซ่อมเรือที่กลางน้ำทะเลเนี่ย นั่งประมาณ5 ชั่วโมง นะครับรู้สึกสนุกชีวิตข้างนอก แล้วก็มีวันหนึ่งเรานั่งเรือจากปากน้ำระยอง ไปที่เรือแม่ วันนั้นพายุเข้า คลื่นสูง3 เมตร เราก็นั่งเรืออีโกงนะครับเรืออีโกงจะมีเสากระโดง นะครับไป พอเรือตกจาก คลื่นนะครับเรือจะจมหายไปมิดแล้วก็ขึ้นมาใหม่ ชีวิตตอนนั้นก็กอดเสาไว้เลยตายเป็นตาย นะครับก็ไปซ่อมเรือน้ำมันแล้วก็ อยู่ได้ปีหนึ่งก็มาเกณฑ์ทหารเสร็จก็ ให้น้า ขอมาอยู่ที่วัด ขอทุนจากโรงเรียนพระราบทจะไปสอบช่างเชื่อมที่ญี่ปุ่น ก็ไม่ได้ไป น้าจะส่งไปเป็นทหาร ใช้เส้นสายก็ไม่ไป น้าก็เลยแนะนำว่าเอาอย่างนี้ ไปสอบตำรวจไหม ก็เลยจะสอบตำรวจก็เลยให้เส้นสายทางผู้ใหญ่ ไปติดต่อเรียบร้อย ก็ไม่ไป ก็ไป ตัดใจแล้วก็ล้มเลิกไปเปล่าๆชีวิตไม่มีเป้าหมาย ก็ไปอยู่ช่วยป้าเอี่ยมที่ศูนย์สุรินทร์อโศก ประมาณ 3-4 เดือนแล้วก็ อยู่ไม่ไหว เพราะว่ามันยังไม่ใช่ทางของเรา ก็เลยกลับมาอยู่วัดตั้งหลักก่อน แล้วก็เลยกลับไปอยู่กับพี่ชายรับเหมา พออยู่กับพี่ชายรับเหมา วันอาทิตย์เราก็เข้ามาวัด มาช่วยพี่สุวรรณซ่อมรถ พอได้จับประแจมันรู้สึกว่า กลับไปถามตัวเองเฮ้ยเวลาทำไมเราจับประแจเราไม่รู้สึกเหนื่อยเลย เรารู้สึกมีความสุข เวลาที่ได้จับประแจ อันนั้นขึ้นมาแล้วเรามีความสุขมาก นะครับก็เลยถามตัวเองว่าเอ๊ะเราจะเอายังไงกับชีวิตเพราะว่าชีวิตตอนนั้นไม่มีเป้าหมายนะครับ ในช่วงที่อยู่พระราม2นะครับ ประมาณปลายปี ก็จะมี ผู้จัดการให้ พม่าเป็นลูกมือพม่าโรฮิงญา นะครับพม่าเขาทานมังสวิรัติ แล้ววันนั้นทดสอบเรือ ปรากฏว่า น้ำมันแตกใส่เรือฝรั่ง ผู้จัดการก็โทรมาด่าวรนุชด่าอะไรมากมายเลยด่าพี่ ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรหลักชัยก็ ซื้อบุหรี่มา12มวน ก็นั่งดูดจนชั่วโมงหนึ่งหมด เช้าวันต่อมาเราโทรหาหลวงพ่อเด่น หลวงพ่อเด่นบอกว่า เราก็ระบายอะไรให้หลวงพ่อเด่นฟังหลวงพ่อเด่นก็บอกว่า เราไปช่วยเขาจนรวยแล้วเขาเอาเปรียบคนอยู่มากมาย แถมเราไปซ่อมเรือเนี่ยเขาก็ไปล่าปลาในมหาสมุทร นะครับ หลวงพ่อเด่นก็บอกว่าถ้าเรามีความรู้แล้วเราน่าจะกลับมาพัฒนาบ้านตัวเองดีกว่าไปพัฒนาให้คนอื่นจนรวย ตอนนั้นก็ยังไม่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตก็จนมาจับประแจที่วัดวันอาทิตย์ ท่านกันก็บอกว่า จะเปิดปวสนะจะเข้ามาเรียนหรือเปล่า ก็เลยตัดสินใจเข้ามาเรียนนะครับ เข้ามาเรียนก็ ชีวิต เริ่มจะมีเป้าหมายขึ้น มีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าเสื้อผ้าเราจะใส่กระเป๋ากี่ใบถ้าเรามีเสื้อผ้าเยอะเราก็ใส่กระเป๋าหลายใบ แต่ถ้าเรามี ความรู้ติดตัวเนี่ยเราจะใส่ จนแก่เฒ่ามันก็ไม่หมด มันปิ้งนะ แล้วก็ ชีวิตต่อไปคงต้องมีเป้าหมายนะครับอยากฝากพวกเราที่อยู่วัด ที่จบออกไปแล้วที่จะเรียนต่อนะครับชีวิตต้องมีเป้าหมาย พวกที่ท้อพวกกระจอก ชีวิตต้องไม่ใช่หมาที่มีเจ้าของ แต่ต้องเป็น หมาป่าที่ล่าออกตลอดอดมื้อกินมื้อบ้าง แต่หมาบ้านเนี่ยรอกินอย่างเดียว มาอยู่ในวัดนี่รู้สึกว่า ในปีนี้รุ่นพี่อ่อนแอ นะครับปวสก็อ่อนแอด้วยเพราะว่าตอนแรกว่ารับปากว่าจะช่วยดูแลรุ่นน้อง นะครับ สมสิกขาจะไปได้ ด้วยดีบลาดนะครับอย่าให้รุ่นพี่เข้มแข็ง นะครับ ก็ขอให้ทุกคน นะครับ เลือกเส้นทางตัวเองให้ดีแล้วก็ถ้าเลือกเส้นทางแล้วถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมาอย่าโทษใครโทษที่ตัวเราเองนะครับแล้วก็ตั้งใจรู้จักแก้ปัญหากลับมาเยี่ยมวัดนะครับ สำหรับผมมีเพียงเท่านี้ครับ
ค่ะน้อมกราบนมัสการพ่อท่านท่านสมณะพันเต สิกมาทุกรูปค่ะ เจริญธรรมพวกเราทุกคนนะคะ ค่ะแล้วขอเจริญธรรม นักเรียนชั้นม.6 และปวช.ปี 3 ทุกคนนะคะ
กราบนมัสการครับ
ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยที่ทุกคน โอ้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆจนจบมาได้นะคะ หลายคนลุ้นหน้าดูเอ๊ะจะจบหรือเปล่าเนาะอะไรเงี้ยนะคะแต่สุดท้ายก็จบจนได้จริงๆนะคะ วันนี้เราก็จะมาฟังความรู้สึกของแต่ละท่านนะคะว่ามีความรู้สึกยังไงบ้าง6ปีที่การกับการมาเป็นนักเรียนสมาสิกขาได้ข้อคิดได้ประโยชน์อะไรได้ฝึกฝนอะไรบ้างนะคะ ท่านแรกเลยนะคะเราจะไปฟัง ปวช.เกษตรปี3นะคะ คือนายสุวัฒนามลาปีมีอยู่หนึ่งเดียวเนาะใช่ไหมคะ ขอเชิญฟุกเลยนะคะ
ครับก็
เป็นยังไงบ้าง
ขอกราบนมัสการท่านสมณะสิกขมาศนะครับ เจริญธรรมผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ แล้วก็เจริญธรรมพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนครับ
ค่ะ
ก็
เป็นไงบ้างคะ6ปีได้ข้อคิดอะไรจากการมาเป็นนักเรียนสัมมาสิกขานักเรียนอาชีวะ6ปีนี่ได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ก็ได้เรียนรู้เยอะแยะเลยครับท่าน
ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยสิคะ
ก็เช่นคือเรื่องเกษตรนี่แหละครับท่านเป็นหลักในตอนที่เรียนอยู่ตอนนี้ครับ
ค่ะ ตอนแรกเราเรียนสัมมาสิกขาถึงม.3 เนาะแล้วก็มาเรียนปวชเกษตรเนี่ย มีอยู่คนเดียวโหรู้สึกไม่เหงาเหรอคนเดียวเกษตรเนี่ย
ก็ทีแรกว่าจะไปตามเพื่อนเหมือนกันทีนี้
ค่ะ
ทีแรกว่าจะไปช่างยนต์แหละ ทีนี้ปรากฏว่ามันไม่ถนัด ก็คือมันไม่มีใจรักตรงนั้น
ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยเลือกที่จะแหกโค้งออกมาคนเดียว
อ๋อแหกโค้งมาคนเดียวเลย
ใช่ครับท่านก็คือแบบเดียวๆเลย เราไม่สนใครแล้วอะไรเงี้ย
ไม่สนใครแล้วนะคะ
เพราะว่าใจเราไปรักเกษตรตรงนั้นอะไรเงี้ย
ค่ะ
ที่มันรักเพราะว่าเราเคยทำมาตั้งแต่เด็กๆพ่อแม่เราก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อยู่บ้าน ทีนี้พอเข้ามาม.1ปุ๊บก็โดนจับไปสวนอปะไฟพรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็อยู่กับอปะมาจน3ปี
3 ปี
พอม .4รู้สึกไม่พอใจอีก เอาเรียนต่อเกษตรม.4อีก
รู้สึก3ปีเรียนเกษตรรู้สึกไม่หนำใจเนาะ
ใช่ครับ มันยังความรู้ยังไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยังรู้สึกไม่เต็มที่นะ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้รู้สึกว่า พอม.ต้น3ปีม.ปลายเกษตรปวช3ปี เต็มที่อย่างตอนนี้หรือว่ายังไม่เต็มที่
ก็ คิดว่าเต็มที่แล้ว แต่ว่าถ้ามันมีสิ่งใหม่ๆอะไรให้เรียนอีก ผมก็คิดว่าจะเอาอีก นะครับ เพราะว่าความรู้ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ
อ๋อค่ะ
เราต้องหาตัวเราหาใส่ตัวเราได้ตลอดเวลานะครับ
ค่ะแล้วคิดว่าจะเรียนต่อปวสเกษตรไหมเนี่ย
ก็ คิดว่าจะต่ออยู่เหมือนกัน
ต่อปวสพวกเราช่วยสาธุให้พี่ฟุกหน่อยสิคะ พี่ฟุกจะเรียนต่อปวสเกษตรต่อนะคะ
ถ้ามีครูให้สอนนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ฟุกอยู่มา6 ปีอยากจะฝากอะไรกับน้องๆเนี่ย น้องๆนั่งนี่น่ารักน่ารักน่าทุกคนเลยทั้งผู้หญิงผู้ชายมีอะไรจะฝากน้องๆอ่ะ
ก็ ฝากอะไรดีล่ะ
นั่นน่ะสิฝากอะไรก็ได้อ่ะ
ก็ มาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ ต้องตั้งใจดีๆนะครับเพราะว่า มาอยู่ที่นี่แล้วเป็น แผ่นดินพระโพธิสัตว์ที่นี่แล้วเป็นแผ่นดินพระโพธิสัตว์เลยเป็นแผ่นดินพุทธ ฉะนั้นใครทำ สิ่งที่ไม่ดีไม่งามอะไรไว้มันก็จะบาปหนักกว่า ที่ทำอยู่ข้างนอกนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้อง สั่งสมเอาสิ่งดีๆไว้นะครับให้เยอะนะครับเพราะว่า เรา จะออกไปเผชิญหน้ากับข้างนอก ในชีวิตในอนาคตของเรานะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วกัน
ค่ะสาธุให้พี่ฟุกหน่อยค่ะค่ะ พี่ฟุกฝากน้องๆนะที่นี่คือแผ่นดินพุกนะต้องทำดีๆนะอย่าไปทำผิดศีลธรรมนะคะค่ะค่ะท่านต่อมานะคะ ก็คือ ชื่อ จำได้แต่ว่าแห้งแกงเนาะ ชื่อนายอะไรดีอ่ะ ภูผาเมฆนะคะ ภูผาเมฆนามสกุล แพงค่าโศกนะคะภูผาเมฆค่ะเชิญนะคะอยู่ม.6 นะคะเมื่อกี้ที่เราฟังปวชเกษตรปี3ทีนี้ก็มาฟังสัมมาสิกขาม.6 บ้างนะคะ เชิญภูผาเมฆเลยนะ
ครับผม ครับผมกับ กราบนมัสการท่านสมณะแล้วก็สิกขมานะครับเจริญธรรม ครุแล้วก็ เพื่อนๆแล้วก็น้องๆแล้วก็รุ่นพี่ปวสครับผม
ค่ะรู้สึกค่ะเจริญธรรมนะภูผาเมฆนี่คือตอนแรกมาเรียนที่นี่ตอนม.1 ม.2 เนาะ ใช่ไหมคะแล้วก็ไปอยู่ภูผาเสร็จแล้วก็มากลับมาอยู่ตอนม.6 นะคะเป็นยังไงบ้างอยู่มา6 ปีทั้งภูผาฟ้าน้ำแล้วก็ที่ราชธานีอโศกค่ะ
ก็ ตอนม.1 ก็เข้ามาเรียนต่อ ที่บัลลาดนะครับก็
ค่ะ
อยู่ได้ ปีเดียวครับก็ ย้ายกลับไปเชียงใหม่เรียนต่อที่เชียงใหม่ต่อครับจนถึงม.6
ค่ะ
ครับก็มาเรียนต่อที่นี่ที่บัลลาดที่เดิม
ค่ะ ค่ะจำได้ว่าตอนนั้นที่ต้องกลับไปเพราะว่าคือจะตาแดงมากเลยเนาะ เจออากาศที่ร้อนอบอ้าวนะคะแล้วก็เจอฝุ่นเจอแดงนะสุดท้ายพอไปอยู่บนดอยนะภูผาฟ้าน้ำตาหายแดงเลยนะพอสุขภาพดีขึ้นก็ม.6 ก็กลับมาจบที่นี่นะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ ผมก็อยู่ ในสังคมอโศกตั้งแต่เด็กๆนะครับก็ได้เรียนรู้ หลายๆอย่างมากครับทั้งเรื่อง การเข้าสังคมการ มีสัมมาคารวะแล้วก็ รับผิดชอบงานครับก็ เป็นคนที่ ไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่ครับก็ได้มาอยู่บ้านลาดก็เป็นการ ได้ฝึกเราไปในตัวครับเพราะว่าที่นี่ คนจะเยอะมากกว่าที่เชียงใหม่นะครับก็ได้ฝึกดูแลน้องๆเยอะๆครับก็ รู้สึกว่า ก็ยังพัฒนาได้ไม่ดีพอครับแต่ว่า รู้สึกว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วครับผม
ค่ะ ค่ะท่านต่อไป ให้แนะนำตัวเองเลยนะคะเอาเลยค่ะ
ครับขอโอกาสครับ ผมครับชื่อ นายปริญญากรบุญศรีครับชื่อเล่นชื่อโต้ครับ
โตโต้นะคะ
ครับผม
โตโต้ปริญญาบุญสิริหรือเปล่า
ปริญญากรครับ สมาธิขาก็ได้ให้อะไรผมหลายอย่างครับก็
ค่ะ
ตั้งแต่การตื่นนะครับ ครับผม
เนี่ยถ้าสมมติน้องๆอยากจะมาเรียนปวชช่างยนต์บ้างเนี่ยอยากจะมีอะไรแนะนำไหมเนี่ย
ก็ เรียนเดี๋ยวนี้ก็เรียนสายอาชีพครับมันจะดีกว่าครับ
ดีกว่ายังไงล่ะคะ
ครับ ก็จบไปก็มีงานทำเลยครับ ครับผม
ถ้าสมมติว่ารถบรรยนต์มันเสียเนี่ยจะให้เราช่วยดูช่วยซ่อมให้เนี่ยเราสามารถทำได้ไหมตอนนี้
ก็มันก็ต้องแล้วแต่อาการครับว่าเป็นหนักขนาดไหนครับ
แล้วแต่อาการ อันดับแรกคือก็ต้องรู้อาการของมันก่อนว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าก็พอซ่อมได้
ครับผม ก็พอได้ครับ
พอได้นะ ค่ะ ค่ะเอาล่ะ6 ปีที่อยู่มาสิ่งที่เรารู้สึกประทับใจที่สุด
ประทับใจก็ประทับใจสมณะสิกขมาศคุรุครับที่เอาภาระตั้งแต่ การตื่นจนการนอนเลยครับ ครับผมดูแลเหมือน
เชื่อตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนเลยเนาะ
ครับผมดูแลเหมือนลูกของตัวเองครับเอาภาระ
ค่ะ
มากครับ
ค่ะ ค่ะต่อมาก็คือตะวัน อัครจักรนะคะใช่ไหมคะ
ครับผม
เชิญเลยค่ะตะวันปวชปี3ค่ะ
ครับผม ก็ขอโอกาสครับ สำหรับผมแล้ว ก็ ไม่คาดคิดว่าจะผ่านมาจุดนี้ได้ครับผม
นั่นน่ะสิเนาะเอ้ยตะวันจะจบหรือเปล่าเนาะนะสุดท้ายจบจนได้เนี่ยนะ
ครับผม ก็ พยายามฝึกฝนตนเองมาตลอด ก็ ที่นี่ก็ให้ได้หลายอย่างครับ
ถามตะวันนิดนึงคือเมื่อกี้พูดถึงว่าเราไม่คิดว่าเราจะจบแต่ว่าเราก็จบนะเวลามันอยากจะออกนี่เราทำใจปรับใจมีวิธีการปรับใจยังไงเผื่อน้องๆบางคนออกไม่ออกดีไม่ออกดีอะไรเงี้ยนะแต่เราผ่านคำว่าออกดีไม่ออกดีมาหลายครั้งใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็ผ่านมาได้ทุกครั้งเนี่ยเรามีวิธีการปรับใจอย่างไร
ครับผม สำหรับผมแล้วก็ โทรไปหาแม่ครับ
อ๋อโทรไปหาแม่เนาะ
ครับก็ ระบายทุกสิ่งทุกอย่างให้แม่ฟัง ก็
ค่ะ
ท่านสอนอะไรมาแล้วก็ ฟัง ทำใจให้มันผ่านไปเถอะประมาณนี้ครับ
ค่ะเดี๋ยวปรึกษาแม่แม่ก็ให้คำแนะนำให้กำลังใจก็ทำให้เรานี่มีกำลังใจอยู่ต่อจนจบม.6
ครับผม
หรือปีปวช.3 นะคะ
ครับ
ค่ะนี่คือสิ่งที่เรารู้สึกภาคภูมิใจเนาะ แล้วสิ่งที่เราประทับใจล่ะคะ
สิ่งประทับใจก็ เพื่อนครับ พอมีปัญหาอะไรก็ ช่วยกันแก้ไข ปรึกษาเพื่อน สิ่งที่เราทำไม่ได้ก็
ค่ะ
วอนให้เพื่อนช่วย ให้ช่วยเราหน่อยประมาณนี้ครับ
ค่ะ เดี๋ยวว่ามีอะไรก็ปรึกษาเพื่อนได้นะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วจะมีอะไรฝากน้องๆเนี่ย ฝากน้องๆ
ครับ ก็ ขอบคุณ น้องๆทุกคนนะครับ ก็ ที่เอาสีมาป้ายหน้าพวกพี่นะครับ <laughs> ทำให้โลกสดใสยิ่งขึ้นนะครับ
ได้รสสดใสยิ่งขึ้น ขอบคุณน้องๆนะคะเรียกว่าคือ ปกตินี่คือปวช.3 เกษตรไม่ใช่เกษตรไอ้ช่างยนต์นี่นะคะ
ครับผม
เทอมนี้แทบไม่ได้อยู่กับน้องๆเท่าไหร่เลยนะคะ
ครับ
โน่นไปไหนคะไปทำอะไรรู้ไหมคะ ขนอะไร ที่มีหินก้อนโตๆที่บ้านราชตอนนี้ก็ฝีมือเขาล่ะนะคะที่เรียกว่าห่างหายจากน้องๆไปเพราะว่าไปทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ไปขนหินมาซึ่งเห็นว่าตอนนี้ขนมาได้ตั้ง100 กว่าเที่ยวแล้วเนาะ
ครับ
ถือว่าเยอะทีเดียวนะคะอนุโมทนาสาธุกับตะวันค่ะสาธุค่ะ
ครับ
ค่ะต่อมานะคะก็มาฟังสร้างไทยวัยพัฒน์บ้างน้องซอนะคะ เป็นไงบ้างครับอะไรนะครับ อ๋อ6 ปีอยู่มาเนี่ย นึกถึงซอตอนที่มาอยู่ใหม่ๆจำได้ว่าเขียนเรียงความนี่เก่งมากเลยนะ เรียงความวันแม่เนี่ย เขาได้ติดรางวัลที่1สอรางวัลที่1กี่ปีนะ2 ปีโออ่านแล้วรู้สึกซาบซึ้งใจ นะคะ6 ปีที่อยู่มา ได้แง่คิดได้คิดอะไรบ้าง
แง่คิด สิ่งที่ได้ตอนอยู่ที่นี่6 ปี ผม หลักๆนะครับ เป็นประสบการณ์ความเป็นงานครับ
เป็นงานเนาะ
ครับ เรื่อง อย่างเรื่องไฟฟ้าเงี้ยครับ ผม ก็เมื่อก่อนนี้ไม่รู้เรื่องเลยครับ
ไม่รู้เรื่องไฟฟ้าเลยเนาะ
ครับ แล้วก็ทุกวันนี้ก็ มันก็รู้กว่าคนอื่นนะครับ
รู้คนอื่นๆถ้าสมมติว่าเรามีบ้านสักหลังเขาจะให้ไปต่อไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
ทำได้ไหม
ได้ครับถ้ามีเงิน
<laughs> เรียกว่าสามารถที่จะต่อไฟซ่อมไฟต่างๆนี้ได้นะคะค่ะ
นะครับ
ค่ะประทับใจอะไร6 ปี
ประทับใจ ประทับใจ ประทับใจที่นี่แหละครับ ประทับใจวัดนี่แหละครับ
นั่นแหละสิวัดนี้มันมีอะไรน่าประทับใจอ่ะ
มันมีอะไร มันก็ มันไม่เหมือนข้างนอกครับ
มันไม่เหมือนข้างนอกเนาะ แล้วจะอยู่ต่อไหมเนี่ยไม่เหมือนข้างนอกเนี่ย
อยู่ต่อครับอยู่ต่อ3
อยู่ต่อ
วันตลาดริยะครับ
แหมนะคะนึกว่าจะอยู่เรียนปวสต่อนะคะค่ะ
เรียนข้างนอกครับ
ค่ะมีอะไรฝากน้องๆเนี่ยเมื่อกี้ก็มากำชับว่าให้กระชับเวลาหน่อยมีอะไรฝากน้องๆ
ครับ น้องๆก็ น้องที่มาเรียนที่เนี่ยแล้วจะจบม.3 หรือม.6 อะไรเงี้ย ถ้าน้องอยากจบอ่ะมันก็มีไม่กี่อย่างหรอกที่ทำให้น้องไม่จบ ใหญ่ๆเลยก็ น้อง ใจไม่สู้ ออกไปก่อน
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ คือน้องโดนไล่ออกนั่นแหละถ้าน้องไม่โดนสองอย่างนี้น้องก็จบ
อืม อ๋อค่ะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าไม่มีสองอย่างคือหนึ่งใจต้องถ้าอยากจะอยู่เรียนต่อจนจบต้องใจสู้สองอย่าทำผิดศีลผิดกฎระเบียบ นะคะ
ครับผม
ค่ะสาธุให้กับซอด้วยค่ะ ค่ะต่อมามาฟังไดมอนด์นะคะวัฒนยูคงชัยค่ะเชิญเลยค่ะเป็นไงบ้างคะ6 ปีของการมาเป็นนักเรียนที่นี่
ครับผมครับกราบนมัสการท่าน
ค่ะ
สมณะท่านสิกขมาศ ขอเจริญธรรมครูและ น้องๆทุกคนครับ
ค่ะสาธุค่ะ
ครับการที่ผมได้มาอยู่6 ปีนี้ก็ได้หลายอย่างครับผมก็
เช่น
ได้ ลดละการกินเนื้อสัตว์ได้ถือศีลห้าเพราะว่าศีลห้าทำให้เราพ้นทุกข์นะครับ
อืม ค่ะ อืม
ครับก็ได้เพื่อนที่ดีครับได้สังคมสิ่งแวดล้อมที่ดี
อืม
ก็ได้ท่านสมณะสิกขมาศคุรุคอยตักเตือนในสิ่งที่บกพร่องอยู่เสมอๆนะครับ
ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกเราได้มากที่สุดตรงนี้นะคะแล้วก็ จุดที่เราประทับใจล่ะคะ
ก็ประทับใจ เพื่อนๆนะครับ
จะเพื่อนๆนะคะ
ก็ ครับ
ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะมีอะไรก็ ช่วยเหลือกันนะคะ
ครับ
อยากจะฝากให้กับน้องๆฝากน้องๆ
ก็ อยากให้น้องๆสู้ๆต่อไป จน มาถึงเป้าหมายจุดสูงสุดของตัวเองให้ได้นะครับ ก็มีแค่นี้ครับ
ค่ะสาธุค่ะขอให้สู้ต่อไปนะคะค่ะ ค่ะต่อมานะคะ จิรยุแซ่ม้าน้องก้าวนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับขอกราบนมัสการท่านสมณะศรีขมาศแล้วก็เจริญธรรมคุรุผู้ใหญ่ทุกท่านครับ
ค่ะ
ก็อยู่6 ปีก็ ความรู้จากที่นี่ก็ได้เยอะพอสมควรครับ
ค่ะ
ก็
ไมค์ใกล้ๆปากนิดนึง
ไม่มีโรงเรียนไหน สอนเราได้ขนาดนี้ครับ ตั้งแต่การพับผ้าห่มพับเสื้อผ้าพวกนี้ครับ
เรียกว่าได้มาเรียนรู้ที่นี่หมดเลยตั้งแต่การพับเสื้อผ้าพับผ้าห่มอะไรเงี้ยนะคะ
ก็ ใช่ครับ ก็ปกติคนอยู่บ้านเนี่ย จะตื่นมาก็ถีบผ้าห่มไว้ใต้เท้าแล้วก็
แล้วก็ไปเลย
เดินออกจากมุ้งนอนล้างหน้าแปรงฟันครับ แต่อันนี้เขา เก็บทุกรายละเอียดตั้งแต่เราตื่นนอนยันเข้านอนครับ
ค่ะ
ก็
เรียกว่าสอนทุกอย่างเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ก็ ขอบคุณ ท่านสมณะสิกขมาศกุรุทุกท่านที่คอยอภัยครับ
ค่ะ
และขออภัยในทุกๆสิ่งทุกอย่างที่ ทำผิดพลาดและทำไม่ดีต่อสมณะกุรุครับ
ค่ะสาธุค่ะค่ะสาธุให้กับน้องก้าวด้วยค่ะ ค่ะสุภาพบุรุษท่านสุดท้ายนะคือน้องแดนภูไพร
กราบนมัสการท่านสมณะสิกขมาเจริญธรรมครุแล้วก็ ผู้ใหญ่เพื่อนๆน้องๆทุกคนครับ
ค่ะ น้องแดนนี่อยู่มาตั้งแต่กี่ขวบคะ ตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่เกิดเลยหรือเปล่า
ครับ
อยู่มาตั้งแต่เกิดเลยนะจนถึงปัจจุบันนี้ก็10 กว่าปีแล้วเนาะ เป็นยังไงบ้างอยู่มา10 กว่าปีเนี่ย
ครับ ที่ ชาวอโศกให้ก็ มากมายครับก็ ที่ ได้รับ ไม่ว่า จะเป็นเรื่อง ชีวิตประจำวันของตัวเองแล้วก็ การ ทำงานการเข้าสังคมนะครับ การพูด สิ่งที่ได้ สำหรับผมก็คือ ตัวผมได้ฝึก การกล้าแสดงออกครับ
ค่ะ
แล้วก็ เรื่องงานก็ได้ เรียนเรื่องไฟฟ้าครับ ครับสิ่งที่อยากฝากก็คือ ก็เหมือนที่พี่อั้นแล้วก็เพื่อนๆพูดมานะครับ ก็คือ อยากให้น้องๆมี เป้าหมายในชีวิตนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่มีเป้าหมายเราก็ จะไม่มีความสำเร็จในชีวิตนะครับ
ค่ะ
ก็ อยากฝากน้องๆให้ ทำ ทุกวันให้ดีที่สุดครับ
ค่ะ
ครับแค่นี้ครับ
ค่ะสาธุค่ะฝากให้ทำแต่ละวันให้ดีที่สุดนะคะและให้มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนขอบคุณทุกท่านเลยนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่า น้อง